ทางด่วนของลาวเชื่อมต่ออาเซียนและจีนจะมีศักยภาพเพิ่มศักยภาพให้กับลาวอย่างไรและส่งผลอย่างไรต่ออาเซียนนะคะติดตามใน Asean Connect กับคุณทิวลิปนาคสมภพลาวค่ะ
Asean Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะไปคุยกันถึงความสำคัญของประเทศลาวค่ะ เฉพาะเจาะจงนะคะ ทางด่วนของลาวว่าเชื่อมอาเซียนกับประเทศจีนอย่างไร เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชกันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม Asean Connect ทุกท่านครับผม
ค่ะ อาจารย์ไปลาวมาเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
โอ้โหเศรษฐกิจคึกคักครับแม้จะอยู่ภายใต้โควิดแม้จะอยู่ภายใต้ที่นัก
ค่ะ
ท่องเที่ยวจีนยังไม่มาก็ตามแต่ว่าคนไทยก็ไปเที่ยวเยอะครับผม
อื ม
เวลาผมคิดว่าส่วนหนึ่งคนไทยก็อยากจะไปขึ้นรถไฟลาวจีนนะครับนะที่วิ่งจากกรุงเวียงจันทร์ไปจนถึงนู่นแล้วฮะคุณหมิงแต่ตอนนี้ยังไม่ไปถึงคุณหมิงฮะไปจนถึงด่านชายแดนลาวจีนก่อน
ค่ะ
แต่ซึ่งเวลาเราพูดถึงสปปลาวประเด็นรถไฟลาวจีนกลายเป็นประเด็นใหญ่ ที่จะทำให้เชื่อมทั้งคนและของ แต่อันหนึ่งที่จะช่วยเติมเต็มให้สปปลาวกลายเป็นศูนย์กลางทางโลจิสติกเต็มรูปแบบ สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ครับคุณทิวลิปครับก็คือทางด่วน
ค่ะ
ซึ่งจีนเข้ามาช่วยในการลงทุนทางด่วนในสปปลาว ถ้าเราพูดทางด่วนในสปปลาวท่านผู้ชมครับก็สามารถจะวาดได้ว่าเป็นรูปตัว Y ก็ว่าได้ครับ จุดตรงกลางนะฮะตัว Y เนี่ยจะอยู่ที่กรุงเวียงจันทร์ ซึ่งจะมีอยู่สี่ทางด่วนสำคัญสำคัญ ที่คิดว่าในห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะเติมเต็มทำให้ว่าลาวเป็นศูนย์กลางทางด้านโลจิสติกเต็มรูปแบบในอาเซียนที่จะเชื่อมทั้งอาเซียนและก็ประเทศจีนนะเรามาคลี่กันนะครับเส้นทางที่หนึ่งครับทางด้านตอนเหนือเลยนะฮะทางเหนือของสปปลาวเขาเชื่อมแขวงบ่อแก้วแขวงหลวงน้ำทาซึ่งติดชายแดนประเทศจีนทางด่วนเสร็จซึ่งรัฐบาลลาวอนุมัติแล้วว่าจะสร้างทางด่วนนี้นะฮะจะใช้เวลาเหลือจาก
ค่ะ
สามถึงสี่ ชั่วโมงเหลือชั่วโมงครึ่งครับคุณทิวลิปครับ
อืม สั้นลงเยอะมากนะอาจารย์
แล้วก็จะช่วยสินค้าจากภาคเหนือของไทย นะฮะเชียงรายเนี่ยติดกับภาคเหนือของประเทศลาวนะฮะ
ก็คือเชียงรายจะส่งไปจีนต้องผ่านลาวไปก่อนถูกไหมคะ ก็ต้องเข้าไปที่เขาแล้วก็ขึ้นไปค่ะ
ใช่ ครับก็จะเร็วเลยครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะถึงด่านพอดีเลยด่านลาวจีนพอดีเลยนะครับอันนี้เส้นทางที่หนึ่งนะครับเส้นทางที่สองครับขณะนี้เสร็จไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับก็คือจากกรุงเวียงจันทร์นะครับผ่านวังเวียงนะครับผ่านหลวงน้ำหลวงพระบางผ่านแขวงอุดมชัยและก็แขวงหลวงน้ำทาซึ่งอยู่ทางตอนเหนือเส้นนี้ประมาณนักสี่ร้อยกว่ากิโลถ้าขับปกติก็ประมาณสักเกือบแปดชั่วโมงนะครับ นะถ้าเสร็จแล้วนะซึ่งตอนนี้เสร็จจากกรุงเวียงจันทร์ไปวังเวียงเสร็จแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเสร็จแล้ววิ่งชั่วโมงชั่วโมงเดียวครับถึงเลยก็จะทำให้เติมเต็มการเป็นศูนย์กลางในการขนส่งและคนของสปป.ลาวอีกหนึ่งเส้นทางด่วนครับผม
ค่ะ
สองเส้นทางที่เหลือซึ่งอยู่ในแผนนะฮะเป็นการร่วมกันทำงานระหว่างรัฐบาลลาวและรัฐบาลเวียดนามซึ่งเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะยาวก็คือเกือบเกือบแปดร้อยกิโลเมตรนะฮะจากกรุงเวียงจันทร์ผ่านแขวงบริคำไซผ่านแขวงคำม่วนและก็ไปภาคกลางเวียดนามและขึ้นไปทางตอนเหนือไปฮานอยซึ่งกรุงฮานอยของเวียดนามนี่ก็เชื่อมนะฮะมณฑลยุนหนานของประเทศจีนเชื่อมกวางสีนะฮะติดกับใกล้ๆกับมณฑลกวางตุ้งด้วยเพราะนั้นก็จะช่วยเติมเต็มทั้งซ้ายทั้งขวาทีเดียวอันนี้ก็จะล่นระยะเวลาระยะเวลาจากเดิมสักประมาณสักสิบห้าชั่วโมงเนี่ยเหลือประมาณสักหกชั่วโมงเห็นไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
กรุงเวียงจันทร์จะเป็น center แล้วกรุงเวียงจันทร์จากที่กรุงเวียงจันทร์อีกนะครับเป็นตัว
ค่ะ
วาย นะฮะลงมาข้างล่างครับภาคใต้ของลาวนะฮะผ่านแขวงบริคำไซผ่านแขวงคำม่วนแขวงสะหวันนะเขตแขวงจำปาสักไปโน่นเลยฮะกัมพูชาครับนะไปกัมพูชาเลยเส้นทางนี้ประมาณสักหกร้อยกิโลครับผม
ค่ะ
เราเห็นว่าในอนาคตเนี่ยนะครับกรุงเวียงจันทร์ก็จะกลายเป็น center ในการขนส่งโลจิสติกนะฮะไปมาไทยก็ได้นะครับไปจีนก็ได้ไปเวียดนามก็ได้ไปกัมพูชาก็ได้เพราะฉะนั้นจบเลยครับทางด่วนก็จะมาเติมเต็มการเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกทั้งขนค้าและก็ผู้โดยสารให้กับกรุงเวียงจันทร์ในการพัฒนาเศรษฐกิจไปในอนาคตได้อีกมากเลยทีเดียวครับผม
ค่ะ นึกถึงไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่รัฐบาลลาวบอกว่าจะพยายามพัฒนาจาก landlocked เป็น land link นี่คือชัดเจนมากนะคะอาจารย์
ชัดเจนครับผมชัดเจนครับผมนี่เราไม่ได้รวมถึงเส้นทางรถไฟอื่นๆนะที่นอกเหนือจากลาวคุนหมิงแล้วเนี่ยนะครับจากกรุงเวียงจันทร์ไปคุนหมิงแล้วนะครับเส้นทางอื่นๆที่จะไปเชื่อมต่อกับท่าเรือในประเทศเวียดนามจบเลยครับนะจาก landlocked เป็น land link ที่คุณทิลีพูดถึงเนี่ยตอบโจทย์จริงๆครับไม่จำเป็นต้องติดทะเลแต่สามารถใช้เส้นทางรถไฟและทางด่วนให้เชื่อมโยงกับตลาดใหญ่ๆอย่างประเทศจีนให้เชื่อมโยงกับท่าเรือในเวียดนามและเชื่อมโยงกับประเทศอาเซียนครบสมบูรณ์แบบเลยครับช่วงเวลาห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยต้องไปนั่งคลี่นโยบายเหล่านี้ของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับว่ามีการทำนโยบายขับเคลื่อนเรื่องนี้ในแต่ละจุดอย่างไรเพื่อจะไปเชื่อมต่อเข้าได้สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
รถไฟลาวจีนที่เราขี้ลาวเปิดใช้เสร็จเนี่ยเป็นเป็นความน่าเสียดายแล้วก็ช้าของประเทศไทยนะครับที่จะต้องจริงๆจะต้องมีจุดเชื่อมต่อหรือทำอะไรที่พร้อมกันกับเส้นทางรถไฟลาวจีนครับแล้วเราจะได้ประโยชน์มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันครับ
ก็ต้องรอดูรัฐบาลจะขยับยังไง แต่ว่าไม่ค่อยพูดถึงกันนะคะเอา
สำคัญมากกับเรื่องนี้ครับตั้งแต่ฝั่งของสปป.ลาวหรือทางใต้นะฮะผมเราพูดในรายการไปแล้วนะฮะของมาเลเซียมาเลเซียขับเคลื่อนเรื่องรถไฟ เยอะทีเดียวนะฮะมาเลเซียจะเปลี่ยนไปหลายๆมิติลาวก็จะเปลี่ยนไปหลายมิติเมียนมาก็จะเปลี่ยนไปนะครับหลายประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะ ซี ไอ วี จะเปลี่ยนไปเยอะเหล่านี้ประเทศไทยจะต้องดูว่าเขาในห้าปีสิบปีข้างหน้าเขาทำอะไรอย่างไรแล้วเราจะไปเชื่อมและพัฒนาร่วมกัน ภายใต้คำว่าวินวินทั้งคู่ได้อย่างไรน่าสนใจคุณเทวิน
อืม ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคืออย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะคะการพัฒนาด้านโลจิสติกในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำก็คือต้องไปดูว่าจะหาประโยชน์หรือจะทำให้มันกลายเป็นเรื่องได้ประโยชน์ให้กับประเทศเราได้อย่างไรนะคะจะไปแข่งกับเขานี่ก็จริงๆแล้วไปด้วยกันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านะคะและนั่นคือทั้งหมดใน Asean Connect วันนี้ค่ะ